ดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับน้องครับผมลุงธัชให้โชคครับพบพี่น้องของเราอีกแล้วครับในงวดวันที่1กรกฎาคม67นำเสนอเลยครับชนเด่นล่าง3สูตรครับ เรามาดู3สูตรนี้ เมื่อเอามาชนกันงวดนี้จะได้เลขอะไรนะครับ ฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลในช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาครับเข้าเรื่องเลยครับ วิธีทำเลยครับสูตรที่1ผมให้ใช้10บนบวก10ล่างบวก100ที่3บวกรหัส8213สูตรที่2ให้ใช้หลักหมื่นบวกรหัส9858สูตรที่3ให้ใช้หน่วยบนบวกรหัส0996 2พฤษภาพี่น้องครับ10บนบวก10ล่าง บวก100ที่3 1บวก1เป็น2 2มาบวก8เป็น0นะครับ0มาบวกรหัส8เป็น8เป็น8เป็น0เป็น1เป็น4สูตรที่1ได้8014สูตรที่2หลักหมื่นคือ8 8บวก9เป็น17 17บวก8เป็น25บวก5เป็น30บวก8เป็น38ได้7508สูตรสุดท้ายครับหน่วยบนคือ6 6บวก0ได้6 6บวก9ได้5 5บวก9ได้4 4บวก6ได้0ทั้ง3สูตรได้แบบนี้ครับ มาพี่น้องครับเรามาดูตัวเลขตัวไหนที่มันชนกันมั่งครับ ถ้าใช้สูตรนี้กับสูตรนี้จะชนกันที่8กับ0นะครับเพราะฉะนั้นผมจะดึงที่8กับ0ไว้ และเรามาดูถ้าเอาสูตรนี้มาชน6540ก็จะมาชนที่4กับ0นี่นะครับ ก็จะมี5อีกตัวหนึ่งถ้ามาชนสูตรนี้จะได้50ก็จะมี5เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ผมไม่เห็นเลข5มี5ตัวหนึ่ง5กับ0ตัวนี้ สรุปครับ0นี้มีทุกสูตรเลยเพราะฉะนั้น <coughs> ขออภัยครับเพราะฉะนั้นศูนย์ของเราเด่นเลยครับจะให้น้ำหนักที่0จะวิ่งจะรูดก็สุดแล้วแต่พี่น้องหรือหาตัวมาชน งวดนี้ชนที่0ออกเลยครับออก60พี่น้องครับ60ผมให้วิ่งให้รูด งวดต่อมาครับสูตรที่1ได้4670สูตรที่2 9720 0984ถ้าเรามาจับชนกันสูตรนี้กับสูตรนี้จะชนกันที่7กับ0 7กับ0ถ้าใช้สูตรนี้จะได้4กับ0คือสูตรนี้ชนกันนะครับ ผมจะตั้ง4กับ0แล้วก็7 9ตัวหนึ่งครับ จะมี9ตัวนี้ถ้า9ตัวนี้อย่ามาชนที่9กับ0เลขผมหายไปตัวหนึ่งคือเลข0ไอ้เลข9ครับขออภัยครับ9อ่ะสรุปจะมี4ตัวทุกงวดนะอันนี้ก็4ตัวนี้ก็4ตัว0 4 4ถ้า0มาจะได้รูดแต่ถ้า4มานะครับ2สูตรนี้ชนกันที่4ตัวที่ชน4ของเรามี9 7 2 0สูตรนี้มันไม่4ไม่มี4เอาง่ายๆพี่น้องครับถ้ากรณีที่4ตัวนี้มา เรา4มาชน9 7 2 0ออก4 2ถูก4 2ตัวนี้ครับ ถูก4ตัวนี้และ2ตัวนี้ มาดูงวดต่อมาครับ สูตรที่1ได้5781สูตรที่2 2053และ3217ใช้5781จะมีแค่สูตรนี้กับชนสูตรนี้จะชนที่1กับ7พี่น้องครับผมตั้ง1กับ7ไว้ และถ้าใช้สูตรนี้2053จะมาชนสูตรนี้ที่3กับ2นะครับ3กับ2ตั้ง3กับ2ถ้า7มา สูตรนี้ไม่มี7ก็จะเอา7มาชนตัวนี้ครับ7 2 7 0 7 5 7 3ถ้า1มาก็จะ1มาชน1 2 1 0 1 5 1 3 1ถ้ากรณีที่1มานะครับ1ชนกันตัวนี้มันไม่มี1ก็จะเอามาชนเลข1ตัวนี้ผลที่ออก3 1ก็จะถูก3ตัวนี้ และก็1ตัวนี้ แต่ถ้า1มาพี่น้องครับ1ก็จะมาชนตัวนี้3มาชน5 7 8เนี่ยผมเขียนไว้แล้วนะครับ กรณีที่3สูตรนี้จะมาชนที่5 7 8ก็จะมาเข้า3 1และถ้า1ตัวนี้มาก็จะมาชน2053ก็จะมาถูก1331ตัวนี้ โอเคครับมาดูงวดต่อไปครับซึ่งเป็นงวดปัจจุบันนะครับพี่น้องครับ ได้งวดนี้เราจะนำไปใช้จริงทันทีมาดูครับ10ล่าง10บน10ล่างร้อยที่3 0บวก3ได้3 3บวก4ได้7 7ไปบวก8ได้15 15บวก2ได้17บวก1ได้18บวก3ได้21 5 7 8 1สูตรที่1ได้นะ <coughs> ส่วนสูตรที่2หลักหมื่นคือ1 1ไปบวก9เป็น0 0บวก8เป็น8 8บวก8บวก5เป็น13 13บวก8เป็น21เราจะได้ตัวเลขคือ0831ส่วนสูตรที่2ให้ใช้หลักหน่วยบนคือ4 4ไปบวก0ได้4 4บวก9ได้3 3บวก9ได้2 2บวก6ได้8เราจะได้ตัวเลขอยู่แบบนี้พี่น้องครับอ่ะ ใช้2สูตรนี้ชนกันชนที่8กับ1 5 7 8 1ชนสูตรนี้ ผมลืมบอกไปครับถ้าผมจะใช้ ถ้าสูตรไหนถูกกัน2ตัวถึงจะนำไปใช้นะครับ อย่างงวดนี้ชนที่8กับ1พอมาชนสูตรนี้มี8ตัวเดียว แล้วทีนี้มาดูสูตรนี้ครับ4 3 2 8 4 3 2 8สูตรนี้ชนสูตรนี้ได้3กับ8สูตรนี้ชนสูตรนี้ได้8กับ1เพราะฉะนั้นผมจะตั้ง8 1 3 5 7 8 1 5 7 8 1 0 8 3 1 8กับ1 3กับ8โอเคครับ ตัวเลขที่ชนกันก็คือ8กับ1 8มาชนตัวนี้และ1ชนตัวนี้ได้คู่ชุด8กับ1เรามายืนไว้ แล้วถ้าเอาสูตรนี้มาชนสูตรนี้มันชนที่8อย่างเดียวมันไม่มีตัวอื่น แล้วเอาสูตรนี้มาชนสูตรนี้จะชนที่3กับ8 3กับ8 8เราตั้งไว้แล้วกับ1เมื่อกี้ก็เพิ่มแค่3ตัวตัวหนึ่ง มาทีนี้มาจับคู่กันพี่น้องครับ ถ้าเรามาจับคู่ชุด8สูตรนี้มี8ทั้ง3สูตรเลย เพราะฉะนั้น8นี้อาจจะได้รูด อ่ะ8ผมจะวางหลัก10ก็แล้วกันนี่คือหลักหน่วย8ถ้า8มาในหลัก10เราจะได้แค่80 81 82 84 85 87มีโอกาสที่จะมาเยอะนะครับเพราะชน3สูตรเลย แต่ถ้า1มาพี่น้องครับคู่ชนของเลข1คือ4 3 2 8ถ้า1มาเราได้1 4 1 3 1 2 1 8และก็1 2ผมกลับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้า3มาครับ3มีชนกับสูตรนี้ คู่จับชุดของ3ก็คือ5 7 8 1ตัวนี้3เราได้3 5 3 7 3 8 3 1และก็ไปกลับ5 3 7 3 8 3 1 3 แล้วทีนี้นี่คือหลักหน่วยล่างครับ งวดนี้ผมวางหลักหน่วย1 2 4 5 7มาจากไหนครับวิธีทำร้อยที่4บวกหน่วยครั้งที่4 6บวก4ได้10ได้0นะครับ0บวก0 1 1 2 1 2 0บวก1บวก0ได้0ได้0 1 2 4 5 7 0 1 2 4 5 7อยู่ในหลักหน่วยออก60และงวดสุดท้ายพี่น้องครับ ร้อยที่4บวกหน่วยที่4 4บวก6เป็น10ได้0ไปบวกรหัส0 1 1 2 1 1 0 1 2 4 5 7นี่คือเลขหลักหน่วยของเรา เพราะฉะนั้นถ้า8มามันไม่มี8ในนี้ผมจะอนุโลมว่ามันน่าจะอยู่ในหลัก10ผมก็จะเอา8มารูดใส่ตัวนี้ แล้วทีนี้ถ้า1กับ3ที่เป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง 1ก็จะมาชนตัวนี้เลยครับในคู่ชุดถ้า1มามันมีแค่4 3 2 8มันจะมาชนแค่4กับ2ในหลักหน่วยเท่านั้นพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นตัวเด่นที่สุดคือเป็น1 4กับ1 2ผมเลยให้เน้น2หางนี้คือ1 2กับ1 4 1ชนกับสูตรนี้สูตรนี้ไม่มี1และมาชนหลักหน่วยก็จะได้แค่2กับ4เท่านั้น3กับ8มันไม่มีในหลักหน่วยโอเคไหมครับถ้าสูตรเดินต่อครับถ้าเดินแบบนี้ผมคิดว่า1 2กับ1 4เป็นตัวที่น่าสนใจมากโอเคพี่น้องครับนี่คือเด่นล่างชน3สูตรได้8 1 3จะต้องมีแน่1ตัว คู่ชนทั้งหมดผมชนให้แล้วแต่ถ้าให้เน้นออกมาจริงๆจะเหลือแค่2หางคือ1 2กับ1 4เท่านั้นโอเคครับสุดท้ายแล้วครับขอบพระคุณทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ